สวัสดีค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงแหล่งน้ำดูวิวนะคะ น้ำเย็นมาก แบบน่าเล่นมากพี่น้องค่ะ ดูรอบๆนะคะ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ น้ำจะเย็นมาก น้ำจะเย็นแบบน่าเล่นมากดูสิ ใสมาก แล้วมองเห็นตัวปลาด้วยนะคะ มองเห็นตัวปลาด้วย คุณแม่จะถ่ายให้ดูนะคะ แบบใสแบบใสแบบน่าเล่นมากอะน้ำเย็นมากค่ะ confirm ค่ะ มานอนอาบแดดที่นี่ สวยนะคะ สวยมาก สวยมากค่ะเราจะพาไปรอบๆนะคะ พาไปฝั่งโน้นรอบๆ ดูไอ้ลอยเห็นไอ้ลอยไหมคะ รองเท้าไหล รองเท้าลอย <laughs> รองเท้าเพื่อน รองเท้าเพื่อนหล่นไปทางโน้น ไอ้ลอยวิ่งไปเก็บให้เพื่อนนะคะ ดูสิคะพี่น้องค่ะ โอ้ย น้ำเย็นมาก แบบว่าอากาศร้อนๆแล้วทีนี้ก็คือแบบน้ำมันเย็นอะคือแบบน้ำเย็นอะพี่น้องค่ะ น้ำเย็นน่าเล่นด้วย ดูสิคะ ดูวิว ฝั่งโน้นก็มีนะคะ ฝั่งโน้นก็มีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูนะคะ เห็นเท้าเลยค่ะ เห็นเท้าเลยค่ะ ซาชา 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 no no ปัดแม็กเนาเอาต้องมามองอำติปูดแล้วก็ชิลิ อุ้ยป๊าป๊าจะรีบป๊าป๊าจะรีบป๊าป๊าจะรีบ อันนี้รองเท้าหล่นไปทางโน้นพี่น้อง ไอ้ลอยไปเก็บรองเท้า เดี๋ยวคุณแม่พาไปดู ดูเท้าแดงหมดแล้วพี่น้อง ร้อนมากเลย ไปดูฝั่งโน้นนะคะ นี่จะเป็นสะพานพี่น้องค่ะ สะพานขับรถข้ามนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นจะสวยมากพี่น้อง มันจะเป็นเหมือนแอ่งเลยทางโน้นอะแต่คุณแม่มาทางฝั่งนี้ก่อน แล้วก็จะย้ายไปฝั่งโน้นนะคะ ย้ายไปฝั่งโน้น คือบรรยากาศแบบนอนเล่นแบบ คือมันสวยอะเป็นเหมือนฝายน้ำล้นบ้านเรา แต่มันก็สวยแบบน้ำเย็น สามารถมองเห็นตัวปลาด้วยพี่น้องค่ะ ดูสิ ปลาเล็กปลาน้อยพี่น้องค่ะ เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาไหมคะ ปลาเล็กปลาน้อยเยอะมากค่ะ เห็นฝั่งนู้นไหมคะ ฝั่งนู้นจะมี